อ่าครับผม อันนี้เราจะขออธิบาย ไส้กรองเมมเบรนนะครับ คือไส้นี่คือไส้กรองเมมเบรนที่อยู่ข้างในตัวกระบอกนะครับ อันนี้เป็นไส้ที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าส่งมา ตรวจเช็คนะครับ อันนี้ก็ สองสามปีกว่าๆนะครับ ซึ่งกระบวนการในการ เช็คและตรวจสอบตัวเมมเบรนเนี่ย ให้เป็นหน้าที่ของบริษัทนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่สามารถผลิตได้ ตามจำนวนที่ต้องการหรือจำนวนน้ำที่ผลิตลดลง และสงสัยว่าเมมเบรนน่าจะ มีการอุดตันหรืออะไรเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ การส่ง มาตรวจสอบมีสองวิธีหนึ่งคือถ้ายังอยู่ในระยะประกันทางบริษัทก็จะเป็นคนจัดการดูแลลงไปตรวจเช็คให้นะครับ ในกรณีที่หมดประกันแล้วนะครับ แล้วพิจารณาแล้วว่าเป็นที่ไส้ คือกระบอกไม่ต้องห่วงครับ กระบอกนี่อายุการใช้งานสิบปีขึ้นนะครับ เสียยากมากถ้าไม่เกิดการตกกระแทกใดๆ ทนแรงดัน ได้ ในการใช้งานเนี่ย หนึ่งพัน พี เอส ไอ ก็จริงนะครับ แต่ว่า เขาผ่านการทดลองจากโรงงานมาแล้วที่ เจ็ดถึงแปดพัน พี เอส ไอ นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เพราะฉะนั้นในการส่งไส้มาเนี่ยไม่ต้องถอดไส้แบบนี้ออกมานะครับ มันจะทำให้ไส้เสียหายระหว่างขนส่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถอดนะครับให้ทำการถอดชุดต่อกับกระบอกทั้งชุดนะครับ แล้วก็ส่งมาทั้งกระบอกเลย ทำการห่อหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วที่เหลือในการแกะแล้วก็เช็คทั้งหมดจะเป็นหน้าที่ของทางบริษัทเองนะครับอ่า เวลาถอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มามาแบบนี้เลย มาทั้งกระบอกแบบนี้เลย นี่ถอดสายถอดท่อออกส่งมาทั้งกระบอกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดมาเป็นไส้แบบนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายระหว่างตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวไส้พอใช้งานไปปุ๊บก็จะมี เลื่อยยิ่งอยู่นอกกระบอกด้วยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะถูกกระแทกทำให้เกิด รอยรั่วหรือ อาการเพิ่มเติม ได้นะครับ ทางบริษัทจะเป็นผู้ประเมินเองว่าไส้ สามารถใช้งานได้อีกเท่าไหร่ คือบางทีผลิตน้ำไม่ได้เนี่ย มีคราบของเอ่อ พวก แคลเซียมคาร์บอเนตเกาะอยู่ หรือมีอะไรเกาะอยู่ก็ตามเนี่ย ทางเราจะทำการประเมินก่อน แล้วทำการล้างด้วยเคมีนะครับ ล้างด้วยเคมีจำเป็นจะต้องล้างในพื้นที่ปิดนะครับ เพราะว่ามี สารกัดกร่อนนะครับมีไอระเหยด้วยนะครับพอล้างเสร็จปุ๊บทางเราจะทำการ test อีกครั้งหนึ่งด้วยแรงดันเพื่อที่จะประเมินว่าตัวนี้ ไส้ตัวนี้ยังสามารถทำงานได้สักกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะแนะนำให้เป็น spare นะครับ แนะนำให้ซื้อใหม่นั่นแหละแต่แนะนำให้อันเก่าเนี่ยล้างเพื่อเป็น spare แต่ถ้าอาการของไส้เมมเบรนมา มีรอยร้าวหรือสภาพ ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะ แนะนำว่าไม่ควรล้างก็คือเปลี่ยนใหม่ไปเลยคุ้มกว่านะครับเพราะว่าซ่อมไปก็ไม่คุ้มที่จะเป็นอะไร นะครับ ถ้าเรื่องเมมเบรน ก็ตามนี้เลยนะครับ สำคัญคือในระหว่างประกันอย่าแกะเองนะครับจะทำให้สิ้นสุดการรับประกันทั้งระบบทันทีเพราะนี่คือหัวใจของเครื่องทำน้ำจืดนะครับในระบบ SWRO ขอบคุณมากครับ